สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาในคลิปของพี่นุ้ยนะ ที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปพี่นุ้ยในวันนี้นะคะ พี่นุ้ยก็ได้ทำคลิปขึ้นมาเนาะในหัวข้อนะคะ โชคอะไรกำลังจะหล่นทับคุณนะคะ โชคอะไรกำลังจะหล่นทับคุณนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะเนาะ เป็นพี่นุ้ยมาทำในหัวข้อโชคอะไรกำลังจะหล่นทับคุณ มันเป็นพลังงานแรนดอมเป็นพลังงานโดยรวมเนาะนะคะ ถ้าพลังงานไหนตรงนะคะ พลังงานที่ดีให้คุณรับเอาไว้เลยนะคะ นี่คือคลิปของคุณนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาพบไม่เห็นมาเจอคลิปในวันนี้ของพี่นุ้ยนะคะเนาะพี่นุ้ยจะขอ10ใบนะคะ โชคอะไรกำลังจะหล่นทับคุณเนาะ1ใบ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้มาแล้ว10ใบนะคะ โชคอะไรกำลังจะหล่นทับคุณนะคะ ขึ้นมาปุ๊บเลยเนาะ อัศวินไม้ 6ถ้วย เดอะสตาร์ 5ถ้วย King of Cups The Judgment The Chariot Ace of Pentacles Justice 3เหรียญเนาะ Three of Pentacles นะคะ ได้ไพ่มาแล้ว10ใบเนาะ นะคะ โชคอะไรกำลังจะหล่นทับคุณนะ มาอันดับแรกเลยอะนะคะ โชคเนี้ยที่คุณเคยรอ เคยขอ เคย เดินหน้ามุ่งมั่นนะคะ โชคนั้นนะคือโชคการงาน คุณเป็นคนที่มีความเก่ง ความกล้า คุณเป็นคนที่มีความขยัน เป็นคนที่มีความฉลาดนะคะ เป็นคนที่ขับเคลื่อนในตัวเองตลอดเวลานะคะ คุณเป็นคนกระตือรือร้นขนขวาย คุณเป็นคนที่ ไม่ชอบอยู่นิ่ง อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางชีพจรลงเท้านะคะเนาะ คุณเป็นคนชอบขอพร คุณเป็นคนชอบการอธิษฐาน คุณเป็นคนชอบ สิ่งลี้ลับหรือเกี่ยวกับโชคหรือดวงชะตา คุณเป็นคนชอบในสายนี้ คุณเป็นคนใจบุญนะคะ คุณมักขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในสถานที่ต่างๆเนาะ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนน่ะนะคะ คุณเป็นคนใจบุญ เป็นคนใจดี เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนที่ขี้สงสารนะคะ และตรงเนี้ย โชคของคุณเนี่ย นะคะ มักเข้ามาแบบ แบบในสายรูปแบบของการขอพรขออะไรอย่างเงี้ยคุณมักจะได้นะคะเนี่ยแล้วมันเป็นโชคชะตาของคุณด้วยนะมันถูกกำหนดมาแล้วว่าคุณจะต้องได้นะคะในสิ่งที่คุณขอคุณขออะไรไปคุณบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปว่าคุณอยากได้อะไรอ่ะสิ่งนั้นน่ะมันกำลังจะมาหาคุณสิ่งนั้นคุณกำลังจะเกิดขึ้นสิ่งนั้นคุณกำลังจะได้รับนะคะในเรื่องการเงินคุณก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคุณนะคะหรือถ้าคุณรอเงินคุณก็จะได้เงินนะคะหรือถ้าคุณขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณก็จะได้รับการตอบรับนะคะในรูปแบบที่คุณขอเนาะคุณจะได้นะคะในสิ่งที่คุณขอคุณรอคอยอะไรคุณก็จะได้คุณขออะไรไปคุณก็จะได้เนี่ยคือโชคชะตาของคุณคือมันถูกกำหนดมาแล้วถูกช่วงถูกเวลานะคะเนาะชะตาของคุณโชคชะตาของคุณมันเดินทางมาถึง เวลาที่พอเหมาะพอดีนะคะคุณอาจจะขอในสถานที่ต่างๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอาจ ไปบนบานศาลกล่าวหรือคุณขอในสิ่งที่คุณลั่นวาจาออกไปโดยผิวเผินแบบวาจาของเราพูดไปเปรยๆอะไรไปประมาณนี้นะขอให้ได้นู่นได้นี่ได้นั่นอะไรประมาณนี้คุณจะได้นะโชคของคุณมันมาถึงชะตาของคุณมาถึงนะคะมันอยู่ถูกช่วงถูกเวลาถูกเวลาถูกกำหนดมาแล้วนะคะเนาะจะมีผู้ใหญ่ใจดีอุปถัมภ์คุณนะเรื่องการเงินคุณจะได้ชื่อเสียงถ้าคุณขอคุณก็จะได้นี่คือโชคของคุณนะคะโชคมาจากด้านการขอพรการขอจากผู้หลักผู้ใหญ่การขอสินเชื่อการขออะไรก็แล้วแต่ชื่อเสียงการงานการเงินความรักคุณจะได้ตรงนั้นคือโชคชะตาของคุณโชคที่ดีของคุณนะคะในเรื่องโชคลาภของคุณมักจะมากับความฝันหรือคุณมักจะได้โชคจากการเสี่ยงนะคะหรือคุณขอความช่วยเหลือจากใครไปนะคุณก็จะได้รับการตอบรับเนี่ยคือโชคชะตาของคุณโชคที่ดีของคุณโชคกำลังจะหล่นทับคุณนะคะ ชื่อเสียงของคุณเกียรติยศของคุณมันกำลังมานะคะหรือถ้า หลายๆคนเนี่ยขอเกี่ยวกับเรื่อง การงานให้ผ่านเนี่ยโชคของคุณตรงนี้มันมาถึงโชคชะตาโชคดีของคุณเนี่ยคุณก็จะผ่านนะคะเพราะมันมาถูกช่วงถูกเวลาถูกโชคชะตาของคุณมันกำหนดแล้วนะคะหรือคุณขอกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องการเงินความช่วยเหลือคุณก็จะได้รับการตอบรับที่ดีคุณจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องการเงินถ้าคุณบนบานศาลกล่าวหรือคุณขอกับใครไว้คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีคุณจะได้รับโชคตรงนั้นนะคะคุณขออะไรไว้ล่ะเนาะคุณขอเงินคุณจะได้เงินคุณของานคุณจะได้งานนะคะคุณขอความยุติธรรมหรือคุณขอในสิ่งต่างๆของคุณคุณจะได้ตรงนี้คือโชคของคุณโชคชะตาของคุณในการงานของคุณในการขับเคลื่อนตัวของคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งนะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือและสิ่งเหล่านั้นมันมีผลตอบแทนมาหาคุณนะกับน้ำใจของคุณนะคุณเป็นคนที่ชอบเป็นผู้ให้ผู้ช่วยเหลือและโชคชะตาของคุณสิ่งที่ดีมันก็เป็นบุญกุศลของคุณที่คุณสะสมที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะสิ่งนั้นมันจะกลับมาตอบสนองคุณมันจะกลับมาหล่นทับคุณที่หล่นทับไม่ใช่สิ่งอื่นนะมันเป็นความโชคดีที่ตกหล่นทับคุณน่ะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะเนาะเนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นโชคที่ดีของคุณที่กำลังจะ หล่นทับคุณให้คุณเตรียมตัวรับมือไว้ได้เลยนะคะ สิ่งที่คุณท้อแท้หมดกำลังใจในเรื่องสิ่งต่างๆ อะไรที่คุณเจอมา คุณจะผ่านพ้นเนาะนั่นก็คือโชคชะตาโชคที่ดีของคุณนะคะ คุณจะพบกับสิ่งที่ดี คุณจะมีโชคลาภคุณจะได้รับการตอบรับ คุณจะได้สิ่งที่ดีเข้ามา ชื่อเสียงเกียรติยศการเงินการงานนะคะเนาะ จากที่คุณเป็นคนใจบุญน่ะคุณชอบทำบุญ คุณชอบให้ทาน คุณเป็นคนที่แข็ง คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมและความเที่ยงตรงนะคะ คุณเนี่ยมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณตลอดเวลานะคะ เนี่ยคือโชคของคุณ บางคนนะ บางคนเนี่ย โชคชะตาอาจจะมาจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ เสี่ยงโชคคุณอาจจะเล่น ทะเบียนรถหรือเล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะได้โชคนะคะเนาะเนี่ยโชคกำลังจะมาถึงคุณนะคะ มันกำลังจะหล่นทับคุณน่ะนะคนจะรวยช่วยไม่ได้ คนจะปังช่วยไม่ได้ คนจะมีช่วยไม่ได้ เพราะนั่นมันคือบุญกุศลของคุณโชคชะตาของคุณมันมาถึงแล้วนะนะคะเนี่ยที่พี่ดูไพ่หน้าไพ่นะคุณเป็นคนขยันมีน้ำใจเนี่ยคือบุญกุศลที่คุณสะสมและคุณสร้างมา มันกำลังจะหล่นทับคุณ บุญกุศลโชคชะตาที่มันสะสมมามันเต็มเปี่ยมแล้วมันกำลังจะหล่นทับคุณให้คุณเตรียมตัวรับมือกับมันนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับนะคะ ในโชคชะตาในโชคที่ดีนะคะ มันเป็นโชคการเงินการทองการงานความรักความมั่งคั่งความร่ำรวย มันกำลังจะตกมาถึงคุณ มันกำลังจะตกทับคุณนะ ตรงนี้นะคะเนาะให้คุณรับสิ่งดีๆเอาไว้ ให้คุณรับโชคชะตาที่ดี สิ่งที่ดีของคุณเอาไว้ มันกำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณกำลังจะหล่นทับคุณนะคะ เนี่ยคือคลิปของคุณนะคะ มันเป็นคลิปของคุณ มันเป็นโชคของคุณ เป็นชะตาของคุณที่มันกำหนดมาแล้วกำลังจะเดินทางมา และคุณกำลังจะได้รับนะคะ สิ่งตรงนี้ให้คุณรับเอาไว้และ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายที่ดี สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คลิปนี้พี่หมอได้จบการอ่านไพ่พยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้เนาะนะคะ ให้คุณตั้งมือตั้งมั่นรับมันนะคะเนาะสิ่งนี้จะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยด้วยนะคะ พี่นุ้ยจะ มาอ่านไพ่ในคลิปหน้าอีกเนาะให้กดติดตามไว้นะคะเนาะคลิปนี้ให้คุณรับแต่สิ่งดีๆไว้นะคะ มันจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน